สวัสดีครับพบกับผมช่องอ๊อดดั๊มซิ่งครับ วันนี้เริ่มงานครับ เจ้านำโชคใส่ดินแล้วครับ อ้าวรถสีเยี่ยมครับ เจ โอ เจ็ด อี ตามด้วยยางก้าวคุณปู่เราครับ มาดูครับหน้างาน ดูหน้างานดูหน้างาน นี่ครับเริ่มงานเที่ยวแรกครับเจ้านำโชค เทงานแปลงครับ ดูทางออกฝุ่นครับ เราจะไม่ตามไปจี้มากครับ ข้างหน้าเป็นรถน้องบอลนะครับน้องบอลขับเสียเยี่ยม ฝุ่นครับมันฝุ่นจี้กันไม่ได้มาก เมกานี่ดูดฝุ่นด้วย เป็นคอมเร็วนี่ดูดแรงนะครับ คอมเร็วนี่เป่ากองทุกวันครับ ต้องดูแลหนักหน่อย จะนำโชค เจ โอ แปด อี ครับ สองร้อยสี่สิบแรงม้าคอมเร็ว เทอร์โบ อินเตอร์ ไปเรื่อยๆครับไม่บังคับรถมากน้ำมันแพง หลังจากพายุออกไปเราก็ ทำงานต่อครับ อากาศเริ่มหนาวแล้วครับ ท่าทางจะร้อนนะวันนี้ฟ้าโล่งเลย นะครับถ่ายให้ดูเรื่อยๆครับวันนี้น่าจะมีช็อตเด็ดวันนี้รถมาเหมือนเหมือนมาไม่เยอะลุงเจ๊กแหนบหักครับเมื่อวาน แหนบรองหัก ต้องไปเปลี่ยนแหนบครับน่าจะมาวิ่งช่วงช่วงบ่าย รอพบกับลุงเจ๊กครับใครเป็น เอฟ ซี ลุงเจ๊ก ขาแรงประจำทีมงาน อ่าครับ ไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวนี้ เจอช็อตเด็ดแล้วถ่ายให้ให้ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆ ทางมันน่วมครับ นี่ ดูยางก้าวก่อน ยางก้าวนี่ไม่เครียดครับไม่เครียดดูโชเฟอร์ อ่า แน่นอนแน่นอน <laughs> มาแล้วครับกลับมาแล้วครับ ตัวแรงประจำทีมงาน ป๋าเจ๊ครับ นู่นจะนำโชคเราครับ ร้อน
ร้อนฝั่งนู้นยังร้อนอยู่อ่ะ
ไปได้เดี๋ยวมันก็หายครับ มาฟิตนิดๆแหละ
ตั้งสี่ล้อมัน
ครับ เดี๋ยวมันก็หาย เอาหนู เอาน้องบอล เจ โอ เจ็ด อี ครับ ตามไปด้วยล็อกกี้เดี๋ยวไปดูน้องบอลกันจะออกได้ไหม อ่า อ๋อ ลงตรงนั้นเลยกัน อ่า คนขี่อันตรายครับ ดูล็อกกี้ ถอยเทดิน ถอยรับดิน น่วมครับ พี่เทก็น่วมแล้วครับ นู่นคือคุณปู่ครับ เดี๋ยวมาชมล็อกกี้ โอ้ยดู รถเปล่ายังน่วมเลย เอามาลุ้นกันมาลุ้นกันโอ้ย คันนี้จะคันเร่งไม่ค่อยดีครับ โอ้ โอ้ มาเลยมาเลยมาเลย อ้าว โอ้ย ดูทางก่อนครับ อ้าวหนูล็อกกี้ไปลงนู่นนี่แหละ เป็นไรลุง อยากเบรกแตกกับเขาส่องหา <laughs> ส่อง ส่องหาน้ำมันเยอะไหม <laughs> อยากอยากอยากไป ครับ เดี๋ยวจะให้ลุงเจ๊กไปก่อน โอ้ยเดกา โอ้ย โอ้ย เอาทางนู้นก็ลงครับ เอา เอาไปเหลี่ยม เอา <laughs> น่ากลัวเลยไปเหลี่ยมเลยไปลุง เจ เอ็กซ์ แซด รอดูยางก้าวครับ รถไถฟอร์ดเรา standby รอครับ อ้าว โอ้เอา เอา เออ ฝากกดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งด้วยนะครับ โอ้ย เอส โอ เจ็ด ดี ครับ ร้อยเจ็ดห้าแรงม้า โอ้ย หาเหลี่ยมหาลายหนีตายกันครับ ทางออก ต่อด้วยบาเจ เออ
รถเกตรถเกต
เออ เออ
รถแรงดีเด้รถเกต
เออ แรงกับปั๊มสายแรง
รถเกตรถเกต
เออ ป่วยปะป่วยเข้าวัดไหม ป่วย มาเลย เดี๋ยวลังท้าย โอ้ลงลุ่ม <laughs> แต่แห้งแล้วแหละตรงนั้นแห้งเลยครับ ไปเลยไปเลยไปเลย ก่อนไปดูเลย รอชมคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องอ๊อดดั๊มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ